มีคุณลูกค้านะคะ ส่งรูปเข้ามาให้หมอดูว่าหน้าท้องแบบนี้ไซส์ประมาณแบบอย่างนี้เลยนะคะ เหมาะกับที่จะทำเป็นดูดไขมันหรือว่า Eazyslim นะคะ ก็วันนี้หมอก็จะมาเล่าถึงความแตกต่างของดูดไขมันแล้วก็ Eazyslim ให้ฟัง อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าไขมันที่หน้าท้องเราเนี่ยมี 2 ชั้นด้วยกัน อันแรกเป็นไขมันที่ดูดออกได้นะคะ เป็นบริเวณชั้นใต้ผิวของเรา อีกหนึ่งอันจะเป็นไขมันที่ไม่สามารถดูดออกได้นะคะ ดูดออกไม่ได้ตรงนี้คือไขมันในช่องท้องของเรา ส่วน Eazyslim เนี่ยสามารถที่จะลดไขมันได้ทั้งเป็นตรงบริเวณใต้ผิวหนังแล้วก็ในช่องท้อง Eazyslim ของเราเนี่ยจะทำทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกัน แต่ว่าไม่ต้องเปิดแผลนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องพักฟื้นก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบยังไม่อยากดูดไขมัน แต่ว่าถ้าดูดไขมันเราจะต้องมีการเปิดแผลเพื่อที่จะดูดไขมันออกมา ไม่ว่าจะเป็นการดูดไขมันหรือว่าจะเป็น Eazyslim นะคะ หมอแนะนำว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาปรึกษาหมอที่คลินิกเพื่อที่เราเนี่ย จะได้มาวิเคราะห์ลักษณะของไขมัน หรือว่าดูที่ความต้องการของคุณลูกค้าว่าอยากทำแบบไหนเหมาะกับที่จะทำแบบไหนหลังทำแล้วใช้ชีวิตประจำวันแบบไหนนะคะ ก็ลอง plan หาเวลาว่างมาปรึกษาหมอดูนะคะ ใครที่อยากลดหน้าท้องนะคะ ก็อย่าลืมนัดคิวปรึกษาก่อนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นดูดไขมันหรือ Eazyslim หมอลูกหนูและก็ทีมแพทย์นะคะ ยินดีต้อนรับรอคุณลูกค้าทุกท่านที่คลินิกนะคะ